จำจ้าจ้าดาดาดำแจ้ เย้ EP 3แล้วทำไมมันเร็วจังเลยวะเนี่ย สวัสดี รู้สึกว่าตัวนี้มา อุ๊ย ผมสามารถซื้อม้าซื้ออะไรได้ด้วยเหรอเนี่ย เอ้ยมันมีของให้ซื้อเยอะเลย อันนี้สัตว์ขี่อุ้ยผมซื้ออะไรดีวะ ผมอยากได้ม้าว่ะ มันมีการ์ดอันนี้ด้วยUse to let the cat arrive to town ใช้เพื่อปล่อยให้แมวมาที่เมืองเรานะ เพื่อให้แมวเข้ามาในเมือง ใช้ก่อนเลย แล้วมันจะมาตอนไหนแล้วเนี่ย หรือมันยังไม่มา แล้วก็จาก EP ที่แล้วเนี่ย มีคนบอกว่าNPC ที่มันจะวาร์ปอ๋อแมวมาถึงแล้ว NPC โอ้ย part ที่แล้วเนี่ยมีคนบอกว่า NPC มันจะวาร์ปมาได้ก็ต่อเมื่อหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยมี NPC 2 ตัวนะ ซึ่ง part ที่แล้วผมก็มี 2 ตัวมันยังวาร์ปไม่ได้เลย เนี่ย เอ้า ฮะ เฮ้ยทำไมมันวาร์ปได้วะ หรือ part ที่แล้วกูสร้างบ้านไม่สวย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ part ที่แล้วอะไรวะเดี๋ยวกูงงแล้วเนี่ย เอ้าให้เบียร์เหรอ โอ้โหขอกินเบียร์หน่อยได้ไหมครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว สวัสดีจ้ากอบลินไม่ได้เจอกันนานเลย ถึงจะไม่ได้เจอก็เถอะ นี่ผมต้องซื้อโต๊ะโต๊ะ workshop ซื้อโต๊ะเวิร์กช็อปแล้วก็ซื้อเกิบด้วยรองเท้านั่นเองมาเดี๋ยว craft แม่งตรงนี้เลยแล้วกัน <laughs> craft มันเลย สิ่งแรกที่เราจะ craft ได้นะเอานี้ก่อนละกัน ใช้กรงเล็บทั้งสองชนิดนะผสมกันได้แล้วอ่ะกรงเล็บที่เกาะได้ดีขึ้นนะ ต่อไปรองเท้า ใช้รองเท้าวิ่งที่หาได้จากกล่องแล้วก็รองเท้ากอบลินแล้วก็สามารถทำรองเท้าต่อได้อีกนะรองเท้าความเร็วสูงต้องใช้ อันนี้หาได้จาก jungle นะ ส่วนนี้หาได้จากหีบปกติ อันนี้ลูกโป่งต้องมีขวดกระโดด2ครั้งอะขวดอะไรก็ได้พร้อมกับลูกโป่งบนเกาะลอยฟ้าแล้วก็รวมกับเกือกมาให้อีก แล้วก็ บอสผึ้งเนี่ยผมได้เตรียมของไปแล้วระหว่างสร้างฐานเนี่ยผมก็เผลอไปตีตัวอ่อนมันนะตอนแรกคิดว่าจะสู้ไม่ได้นะไปมาเฮ้ยได้เฉยแสดงว่าผมมันก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยส่วนผสมที่จะทำที่ summon ผึ้งเนี่ยผมก็ทำมาครบแล้ว แล้วก็สามารถ craft ที่ตัวได้เลยนะไอ้ที่เรียกบอสเนี่ย1 2 3เอาแค่3ตัวพอแล้วเพราะว่า เราไม่ได้ต้องการของจากบอสผึ้งนะนอกจาก แว็กมันอะแว็กมันอะเขาเรียกว่าอะไรวะ bee wax อะเขาเรียกว่าอะไรวะรังผึ้งเหรอรวงผึ้งรังผึ้งอะอะไรสักอย่างอะเราจะได้เอามา craft ชุดเกราะได้เป็นชุดเกราะสาย summon ที่ดีที่สุดตอนต้นเกมแล้วเราก็เริ่มบอกให้อ๋อนี่ NPC ตัวหนึ่งที่มาก็คือ NPC คนป่าเนาะใช่ไหม ครับถึงแล้วนี่คือพื้นที่สู้ เจ้าบอสผึ้งสุดน่ารังเกียจของผมนะผมได้ทำ ของไว้เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงนะ แล้วก็แคมป์ไฟแล้วก็ ก็มีแค่นี้แหละโอเค เอาพิษมาเอาอันนี้มา อ้าวทำไมใส่แทนกันไม่ได้เนี่ยเอาออกไป โอเคอุ้ย defense 3เลยเหรอ defense 3เลยเอาอะไรทิ้งดี อุ้ยมันโคตรจะดีเลยนะเว้ยเอารองเท้าทิ้งไหมรองเท้าทิ้งไปก่อน <laughs> มัน defense 3มาเสียดาย ตอนนี้ผม defense ตั้ง32นะ <laughs> มีชุดเกราะดีๆแล้ว น่าดีใจจริงๆเลยโอเค เฮ้ยอะไรอะไรอะไร slime slime อุ้ยมันลงมาได้เหรอเนี่ย สงสัยผมต้อง ทำ ของกั้นหัวแล้ว <laughs> ทำกำแพงกั้นหัวหน่อยละ ตายสิตายสิ โอเคอุ้ย slime มันไม่เป็นผลกับผมนี่ แต่ตัวนี้เป็นผล เดี๋ยว buff ยาเลย ริ้วริ้วริ้วฆ่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะรีบ summon ผึ้งมานะโอเค summon เลย summon เลยผมคิดว่าตอน summon เนี่ยผึ้งมันไม่น่ามีตัวอื่นโผล่มาได้นอกจากบอสนะ มาดิมาดิมาดิอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ30 damage นะจ๊ะ30 damage นะจ๊ะ ตบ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 รู้สึกว่าตอนที่ผมสู้ครั้งแรกเนี่ย ตอนที่ผมเผลอทุบตัวอ่อนมันออกมา คือผมไม่ได้เตรียมน้ำยาไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ แสดงว่าผมของนำบอสมันไปจำนวนหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะพอที่จะสามารถสูสีกับมันได้อยู่ก็กระแทกหน้าไปหนึ่งที กระแทกหน้าไปอีกหนึ่งทีอีกหนึ่งที <laughs> โล่มันโกงมากเลยอุ้ยแต่ต้องระวังเหล็กในมันเหล็กในมันก็ทนแรง ถ้าคุณผู้ชมไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีที่กันพิษไอ้เขียวๆที่ผมมีอ่ะไอเนี่ยผมแนะนำให้ไปหามันนะหาฟาร์มจากผึ้งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ drop แล้ว เพราะว่าถ้าเราไม่มีเนี่ยผมคิดว่าสู้ยากมากเลย เราโดนเหล็กในทีโอ้โหติดพิษแทบตาย สิ่งที่ต้องระวังนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่บอสแต่เป็นลูกน้องเอ้ยหลบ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  ตีบอสไปอย่าสนตัวอื่น ตีบอสไป ตีบอสไป คือว่าการที่เราจะสู้บอสได้เนี่ยก็ต้องมีน้ำยาที่พร้อมในระดับหนึ่งนะ แสดงว่าตอนนี้ผมโคตรที่จะแข็งแกร่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยลงมาลงมาสิลงมาสิเอ้ยเหล็กในเหล็กในเหล็กในหลบ หลบ หลบ <laughs> หลบ มา มาตีสิตีสิตีเลยตีเลยตีหนักๆตีหนักๆขอหนักๆมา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 ชนชนอุ้ยอุ้ยอุ้ยพึ่งเล็กพึ่งน้อยพึ่งเล็กพึ่งน้อย มา มาดิ มาดิเข้ามากูไม่กลัวมึงหรอกนะฮึบ ฮึบกระโดดตบกระโดดตีกระโดดตบอุ้ยผมลืมแช่น้ำยาผึ้งเลยเฮ้ยไม่ใช่น้ำยาผึ้งลืมแช่น้ำผึ้งโอเคกินเลือดจะได้เร็วขึ้นนะโอเคฮึบปรับ auto ตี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  ตีกระแทกกระแทกกระแทกหน้ากระแทกหน้ากระแทกหน้า พอแล้วนะรวมถึงรวมแบบไปรวมกับถุงบอสอันเก่าอ่ะน่าจะพอที่จะ craft ชุดเกราะ summon ได้แล้ว เราจะไม่เสียเวลามากนะ EP นี้เพราะว่าเรามีบอสหลายตัวที่ต้องกำจัดเลย มาสิกระแทกหน้ากระแทกหน้ากระแทกหน้า เฮ้ยมันบินสูงยัง มันบินสูงยังเลย ฮึบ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 ทำไมมันไปล็อกเป้าผึ้งตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยอุ้ยปล่อยรัวมากปล่อยรัวมาก อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้อย่างนี้สวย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  ฮึบ โอ้ยผึ้งแม่งดันตัวผมขึ้นไปข้างบนอึ๊บมา ฉันไม่กลัวหรอกนะผึ้งโง่ๆอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน อึบอึบเรียบร้อยเฮ้ยช่างง่ายได้เหลือเกิน เฮ้ยน้ำยากู <laughs> สู้กันนานมากเลยน้ำยาโอ้โหหมดไปหลายอันเลยอะโอเคมีแค่นี้มั้งบอสผึ้งไหนขอเปิดซิมันได้เยอะไหมไอถุงบอสโอ้ยเจ็บ ขอใส่แทนกันพิษเลยแล้วกันโอ้ยเจ็บกลับก่อนไม่อยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูกับถุงเก่าดีกว่าว่ามันพอที่จะ craft ที่ summon หรือเปล่าเอาที่ summon ผึ้งเก็บไปเลย โอเคส่วน relic ผึ้งเนี่ยผมไม่ต้องวางแล้วเนาะเพราะว่า ตอนที่ผมไปเล่นมาเนี่ยผมวางเรียบร้อยแล้ว ขายไปเลย1โกเองเหรอทำไมน้อยจังเลยโอเคต่อไป เรามาเปิดถุงฮึบ ได้ดาบมาก็พอใช้ได้โอ้โหหลบ speed ไม่พอใช้ได้แล้วนี่ ได้ item expert มานะมันไม่ใช่สายเราอะมันจะทำให้ ผึ้งตัวใหญ่ขึ้นและ item นี้เนี่ยมันต้องใช้ควบคู่กับธนูเด้อ ไหนขอ craft สิ craft ครบยัง ฮึบ ฮึบอุ้ยครบว่า เอาว่าเอาว่า ชมดูความสามารถของชุดก่อนนี่1ตัว2ตัว นี่ summon 3ตัวคุณผู้ชมอุ้ย4ตัวเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ผมกินน้ำยาเพิ่มจำนวน summon ไปใช่ไหม ใช่ไหมวะ นี่ ถึงเพิ่มได้4ตัวตกใจหมดเลยทำไมมันเพิ่มได้เยอะจัง <laughs> แล้วผมก็อยากจะซื้อม้ามากเลยอะซื้อม้าอะไรดีมันมีม้าน้ำตาลม้าขาวกับม้าดำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราต้องอัศวินม้าขาวอยู่แล้ว ใส่เลย ใส่เลยไหนขอดูความเร็วของมันสิผมไม่เคยขี่ม้าเลย <laughs> ในชีวิตจริงและในเกมอู้ยังสวยวิ่งไปวิ่งไปลูกวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งสิหรือวิ่งได้แค่นี้ นี่ถึงแล้วถึงแล้ว ของโคตรดีก่อนอื่น save ก่อนเลย save ก่อนเลยเดินทางมาไกลมากๆ save ก่อนเลย summon ครบไหมเนี่ย เคสวัสดีครับลุงฉันจะไม่ปล่อยให้แกเข้าไปได้จนกว่าแกจะปล่อยให้ฉันเป็นอิสระจากคำสาป ปลดปล่อยฉันจากคำสาปอะไรเงี้ยอ้าวเดี๋ยวผิดเสียง <laughs> ปลดปล่อยลุงจากคำสาปอย่างนั้นเหรอได้เลยลุงได้เลยมาบวกกับผมมานี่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 เฮ้ยทำอะไรวะไอเด็กเมื่อวานซืนเอ้ยทำอะไรดีล่ะทีนี้เนี่ย แล้วมันกว่าจะมืดด้วยอ่ะคุณนอนรอเลยแล้วกัน <laughs> มืดแล้วสินะออกไปเลยวิ summon ผมเยอะมากกินน้ำยาเพิ่มจำนวนก่อนเลย แล้วก็ summon นี้4ตัวมาลุง ลุงพร้อมที่จะเป็นอิสระหรือยังถ้าเจ้าพร้อมแล้วก็มาได้ทุกเมื่อเลยเดี๋ยวมัน <laughs> มีซอมบี้มันมีซอมบี้มานะสิ ออกไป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  โอเคโอ้ยคงไม่เป็นปัญหากับพวกเราหรอกฮึบโอเค ออกมา ฮึบ buff ยายัง buff ยายัง buff ยามาเลยลุงมาเลยลุง อึบอึบเอ้ยเดี๋ยวขอออกก่อนขอออกก่อนสิ่งที่เราควรระวังเนี่ยก็คือมือมันนะเราตีมือมันให้แตกก่อนไม่งั้นหัวเราจะตีเข้าน้อยมากเห็นไหมเห็นไหมตีเข้าแค่นี้เองตีมือมันลูกตีมือมันลูก summon เราก็ทำ damage ได้ดีเลยนะ อุ้ยเรามี summon ตั้งกี่ตัวดูเอาแล้วกันกูตีหัวเลยแล้วกัน <laughs> กูตีหัวไปเลยฮึบ หลบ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 อึบหลบหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ฮึบ โอเคมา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 อย่าหมุนอย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุน โอเคถ้ามือแตกแกก็ไร้ประโยชน์นะลุง ลุงเอ้ยไม่มีมือแล้ว ฮึบอุ้ยโดนหัวทีละ70เลยหลบไม่ได้หลบไม่ได้ฮึบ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 ชนชนมือชนมือชนมือเอ้ยแช่น้ำผึ้งเหยียบน้ำผึ้งออนเซนออนเซนฮึบ มาเลยกระแทกกระแทกกระแทกหน้ากระแทกหน้าเอ้ยไม่เอากระแทกตอนนี้ฮึบฮึบหลบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้โหผมหลบมันไม่ได้ผมหลบตอนที่มันกระแทกไม่ได้เดี๋ยว สงสัยต้องถ้าโดนเดี๋ยวผมต้องล่อมันไปฝั่งนี้ถ้าผมโดนหมุนผมจะ warp แล้วผมก็จะมาอยู่ตรงเตียงใช่ไหม ฮึบ โอเค โอ้ยผมต้องให้ summon ตีว่ะถ้าผมเข้าไปกระแทกเนี่ยลำบากแล้ว แต่ก็คอยทำ damage ไว้ ฮึบหลบโอเค แช่น้ำผึ้งเดี๋ยวขอแช่น้ำผึ้งหน่อยแช่น้ำผึ้งหน่อยอีโอเค ฮึบอุ้ยมันหมุนแล้วมันหมุนแล้วมันหมุนแล้วฮึบโอเคผมว่าผมต้องมีสัตว์เลี้ยงสลามว่ะผมต้องมีสัตว์เลี้ยงสลามว่ะ ขออนุญาตใส่ก่อนเอาล่วงหล่นจากฟ้าออกไปโอเค มา มาเลยลุงมาเลยลุงมา ฮึบ เฮ้ยนี่ถ้ามือแตกหมดมันจะอุ้ยมันจะปล่อยลูกน้องที่แบบพ่นหัวกะโหลกออกมา อันนี้คืออันตรายชิบหายคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นไหมเราต้องหลบไว้นะไม่งั้น <laughs> มันจะยิงกะโหลกใส่เราแล้วก็รอจังหวะมันจะพุ่งเดี๋ยวมันจะพุ่งเดี๋ยวมันจะพุ่ง ผมต้องไปฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวาฮึบออกก่อนออกก่อน ฮึบ หลบมาสิหลบแบบ The Matrix The Matrix เหยียบหัวไปหนึ่งที มาเลยไอ้แกมาเลยลุงโอ้ยเดี๋ยว ฮึบฮึบโอ้โหเยอะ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 ยิงมัน summon ยิงมัน summon เอ้ยขออนุญาตแง้มแง้มเอ้ยเอ้ยแง้มแค่อยากแง้มเฉยๆแค่อยากแง้มเฉยๆมา หมอเลยหมอเลยหมอขอหนักๆขอหนักๆกระแทกหน้าอีกหนึ่งที หลบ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  ฮึบฮึบเอ้ยเอ้ยเยอะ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 อุ้ยโอ้50 50 50 50แรงแรงแรงเราตีทะลุได้ไหม อุ้ยได้เหรอ หรือเปล่าหรือมันเป็น summon หรือมันเป็น damage summon วะเฮ้ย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  อุ้ยเกือบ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 ดีนะผมทำวันนี้ไว้โอ้โห โอ้โหว้าว โอ้โหต้องระวังแล้วต้องระวังแล้วเดี๋ยวมันจะยัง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 ออกก่อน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 ไปแช่น้ำไปแช่น้ำไปแช่น้ำหมุนยังหมุนยังโอเคหมุนตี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 ฮึบหลบหลบหลบกลับยัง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 ฮุบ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  <laughs> หลบหลบหลบ summon ยิงมัน summon ยิงมัน อุ้ยผมกลัวตอนที่มันหมุนมากเลยอะ มันติด damage เลือดออกเลยนะเนี่ย ฮึบโอเค โอเค โอเค กูไปแล้วตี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  ฮึบฮึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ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 อุ้ย อุ้ยเจ็บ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 มันติดตามด้วยเลยไงเนี่ย <laughs> ไอ้ลูกกะโหลกมันติดตามด้วยเดี๋ยวโอเคถ้ามันจะหมุนผมจะ warp กลับมันหมุนผม warp กลับมันหมุนผม warp กลับ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูสู้มันไม่ได้
5 minutes later.
มาดิโอ้ เฮ้ย วู้ฮู้เย้ เรียบร้อย ง่ายดายจริงๆเลยใช่ไหมซอมบี้ น้ำตาจะไหลสิ่งที่ผมต้องการใน dungeon เนี่ยอย่างเดียวเลยก็คือโต๊ะ summon โต๊ะที่แบบเพิ่มจำนวน summon ของเราอะแล้วทำไมผมเก็บทอนไม่ได้ล่ะเนี่ยเฮ้ย ขุดแม่งเลยแล้วกัน <laughs> สิ่งที่ผมต้องการคือโต๊ะ summon ถ้าได้โต๊ะ summon ปุ๊บ กลับได้เลยแต่ว่า เอาโล่กัน knockback หน่อยก็ดีนะ มีโล่ที่ผมอยากได้อยู่นั่นก็คือโล่กัน knockback นั่นเอง มันไม่มีอะไรที่เป็นสาย summon เลยอ่ะในหีบ แค่เอาโล่ก็พอแล้วใช่ไหมจ้าฮัลโหลฮัลโหล ระหว่างลงเนี่ยก็เอา เจอหีบ jungle เฮ้ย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 ฮึบฮึบฮึบ ต้องลงใช่ไหม โอเคหรือว่าต้องเหยียบอ่ะ โอ้ยนี่มันกับดักอุ้ยโต๊ะอ้าวเจอ NPC แล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องการก็คือ NPC นะลืมไปเลยโอ้ยเจ็บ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  summon ฆ่ามันลูกสวยงาม NPC สวัสดีจ้าอะไรเนี่ยโยมออกไปเอ้ย summon ตีมัน เราก็ เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ย summon ไฟเรามันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เราฆ่าพวกนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ drop กุญแจด้วยนะก็ ฟาร์มหน่อยก็ได้ในระหว่างหาโต๊ะ summon อุ้ยได้แล้วนี่เห็นไหม ทุบหายได้กุญแจเลยลึกนะ โอ้โหมูรามาซากูไม่อยากได้กูไม่อยากได้เอามาทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูเล่นสาย melee แม่งเลยมึงเอาให้มาทำไมเนี่ยเดี๋ยว มันมีทาง ไหนไปได้บ้างเฮ้ยเจอแล้ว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 โต๊ะ summon เย้ โอ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกลูกอย่าตกอย่าตกนะลูกอย่าตกเอ้ย ใช้ก่อนเลย summon อีกหนึ่งตัวนี้ผม summon ได้5ตัวแล้วใช่ไหม ว้าวสุดยอดไปเลยโอเคสิ่งที่เหลือก็ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาฟาร์มทีหลังเอาแล้วกันสำหรับโล่เนี่ย ถ้าตายก็คือผมขึ้นเลยนะ แบบขึ้นเลยหัวร้อนกูตายได้ไงเนี่ยเอ้ามีโต๊ะ summon อีกอันแล้วโอเค มีหลายอันก็ถือว่าดีไปนะเอาไว้เผื่อฮึบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคเก็บเก็บ โอเคผมขออนุญาตฟาร์มอยู่แถวๆนี้สักพักนะจนกว่าจะได้กุญแจเอามาเปิดหีบเยอะๆโอเค ไม่รู้ว่าจะตายก่อนหรืออะไรก่อนก็ เอ๊ะ กลับบ้านรักรออยู่เฮ้ย trophy เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร relic อันที่สองมา เรามาเปิด ถุง summon ดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ถุง summon ถุงบอสปุ๊บ โอ้โหได้ของไอเทมเวทมาด้วยนะ ก็ถือว่าดีใช้ได้อยู่แต่ว่าของกูจะเต็มเกินไปละ โอเคเดี๋ยวภารกิจสุดท้ายเนี่ยนี่แน่นอนว่าเราจะลองไปท้าสู้กับบอสวอลเฟชกัน แต่ก่อนอื่นก่อนได้เนี่ยผมแนะนำคนที่เป็นสาย summon นะก่อนที่คุณผู้ชมจะไปเข้า hard mode เนี่ยคุณผู้ชมไปหารังแมงมุมสักรังหนึ่งนะแล้วก็ทำพื้นที่สำหรับฟาร์มไม่พร้อมไว้นะเพราะสำหรับสาย summon แล้วเนี่ยพอคุณเข้า hard mode คุณก็จะไปหารังใยแมงมุมใช่ไหมแล้วก็ฟาร์มแมงมุมซึ่งถ้าไปทำฟาร์มตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะอันตรายก็ได้เพราะว่าเข้า hard mode เนี่ยบอสมันจะโหดไปหมดดังนั้นเราควรที่จะทำฟาร์มไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เข้า hard mode นะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ไปทำพื้นที่ที่ไหนไม่รู้นี่ประมาณนี้ซึ่งเป็นฟาร์มที่ <laughs> จะเรียกว่าใช่ฟาร์มก็กระไรอยู่เรียกว่าพื้นที่กบดานแล้วกันนะก็เป็นแบบ พื้นที่โง่ๆอ่ะดูดิแล้วก็มีลาวากระจุ่มนึงเนี่ยตรงเนี้ย คุณผู้ชมก็หารังใยแมงมุมไว้อ่ะแล้วก็ทำพื้นที่โล่งๆนะ ถ้าแมงมุมมันเกิดเนี่ยมันก็จะ นี่เห็นไหมเอ้าไม่ใช่นี่หว่า แมง <laughs> มุมยังไม่เกิดเลยโอเคขอขึ้นไปก่อนฮึบฮึบฮึบโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาต piggy bank มาฮึบ เอา torch มาปักไว้ นี่ torch นี้ได้จาก dungeon แล้วก็จะสามารถทำให้เพิ่มอัตราการเกิดของ monster ได้ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะนี่ผมก็อยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ monster มันก็อาจจะเกิดรอบๆฝั่งซ้ายไม่ก็ฝั่งขวานะแล้วมันก็จะเดินมาเหยียบกับลาวาตรงนี้ แล้วก็ลองลงไปดู อ้าวสำหรับพื้นที่เนี่ยผมก็ได้ทำพื้นที่ สู้แล้วนะเป็นทางยาวฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ในระหว่างที่ทำก็ไม่รู้แหละตายไปหลายรอบเลย <laughs> ผู้ชมก็ คงจะจินตนาการภาพได้นะว่าผม เอ้าทำเรื่อง merchant มาเอาไงดีเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับแล้วเอ้ยอย่าไปตีตัวนั้นอย่าไปตีตัวนั้นมันมีลาวามันมีลาวาลูกโอเคโอเคมีกังเกาโอเครีบสู้รีบสู้รีบสู้รีบวางอึ๊บ เอ้ยไม่ถึงไม่ถึง วางไปโอเค โอ้ มึงยังจะไม่ลงให้กูอีกเหรอ ฮึบ เดี๋ยว ยิ้ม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 สู้มันหน่อยลูกอุ้ยผมแหลกมากเลยอะผมขออนุญาต ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน โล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 อย่าสิอย่ายุ่งกับฉันเลย ขออนุญาตอึ๊บ โอเค มาสิมาแล้ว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 โอเค อิมสู้มันอิมไม่ใช่อิมไม่ใช่อิม โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ปาระเบิดไปปาระเบิดไปปาระเบิดไป ปาระเบิดไป มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับโหผู้ชมดูความแหลก <laughs> ดูความแหลก อิมค่อยๆสู้ลูกไม่ค่อยๆสู้สู้ไป สู้ไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ระเบิดผมเยอะมากนี่กูเป็นสาย summon หรือสายขว้างเนี่ย <laughs> อึ๊บอึ๊บขว้างขว้างขว้างแบบไม่ยั้งขว้างแบบไม่หยุดยั้งขว้างแบบไม่หยุดยั้งเฮ้ยทำไมมันสู้ง่ายจังวะใช้ระเบิดผึ้งเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันโกงเกินไปวะเนี่ยโอเคงั้นขอลองใช้ summon อ้อยอ้อยแหลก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 โอ้โหโอ้โหแหลกเกินแหลกเกิน โอเคไหนๆมันก็จะแหลกขนาดนี้แหลกขนาดนี้แหลกขนาดนี้กูไม่อยู่แล้วกูปาระเบิดต่อ มาสิมาสิมาสิอย่ามีสัจจะในหมู่โจรผู้ชมตราบใดที่เราเล่นสาย summon ใช่ว่าสายอื่นเราจะเล่นไม่ได้ ไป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  โอ้แหลกแหลกเกินแต่ summon ผมก็คอยทำ damage อยู่นะ summon ผมก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คือไปไปไปอุ้ยเจ็บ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 รีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่ารีบไปดีกว่า โอเค โอเคมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว โอเค ปาไป โอ้ยดีนะที่ผม ไปฟาร์มระเบิดไว้ สบายบือสะดือโบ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 อย่าตามมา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 โอ้ โอ้ยโคตรแหลกเลยวู้ฮู้เข้ามาโดดได้แล้ว เย่ เย่ <laughs> ไม่สมกับเป็นสาย summon เลยเว้ย <laughs> เราเข้า hard mode ได้ละสำหรับซีรีส์ Summoner ชิง เปิดถุง โอ้โหได้ของ magic ของเพศแล้วก็ของ ปืนสายยิงไกลมาโถเอ้ยไม่เป็นไร ได้สล็อตมาเดี๋ยวค่อยไปสู้ที่หลังเนาะแต่ว่าระเบิดผึ้งผมจะหมดแล้วอะ มันจะมี ember ของสาย summon ด้วยนะมันจะเพิ่ม damage ของสาย summon ซึ่ง เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ธนวันทำไม <laughs> โอ้ทวันเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน บอสเหรอ บอสจะมาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ตกใจโถ่เอ้ยมันโหลดอันนี้เสร็จมันโหลดอะไร hard mode เสร็จโอ้ตกเฮ้ย corruption กินมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันกินมาไกลจังทั้งที่ไม่เห็นแท่นบูชาแท้ๆ โถ่เอ้ยมีแท่นบูชาแถวนี้ไหมเนี่ย โอ้โห คิดผิดแล้วที่มาฟาร์มใยมุมแถวนี้แม่งมีพ่อมันอยู่โอเค น่าจะพ้น biome แล้วมั้งน่าจะพ้น biome crimson เอ้ย corruption แล้วมั้ง ใช่ไหมใช่ไหมขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ <laughs> ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะโอเคขออนุญาตกินน้ำยาแบทเดี๋ยว มันหมด biome แล้วแสดงว่าต้องฆ่ามันก่อนเรียบร้อย โอเค อุ้ยไม่ถึงไม่ถึง <laughs> กินน้ำยา battle หน่อยน้ำยา battle จะทำให้อัตราการเกิดเพิ่มขึ้นนะของ monster โอเคแค่นี้ก็รอเท่านั้นเอง ใช่ไหมนี่เห็นไหมพอมันหล่นลงไปเนี่ย มันก็จะ โดนลาวานะนี่เห็นไหมเห็นไหมเอ๊ะเห็นไหมโดนลาวากันเต็มเลยผมก็แค่ยืนโง่ๆอยู่เฉยๆตรงนี้ก็สบายแล้ว อะไรเขียวๆวะ อ๋อ ไฟคำสาป <laughs> เห็นไหมขยับไปขยับมาดูดิอ๋อเป็นเพราะเหรียญมันทำให้ดูเหมือนขยับไปขยับมาโธ่เอ้ยขอให้ part นี้เนี่ยได้ชุดเกราะ summon hard mode นี้น่าจะดีมากเลยนะ ลงไปดูหน่อยลงไปดูผลงานหน่อยครับค้างคาวโหดมากไม่เอา โอเคโอเคอุ้ยได้ soul มาเยอะมากอะ รวมถึง ค้างคาวก็เยอะมากเช่นกัน ถ้าผมไปอีกฝั่งหนึ่งเอ้ยไม่ได้วะ อยากได้ป้อมปืนอย่างป้อมปืนของแมงมุมอะ อยากได้ไปหมดเลยตอนนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุมมันพ่นใหญ่ได้ด้วยเหรอวะ เสี่ยงชีวิตไปเอาเลยแล้วกันปึ๊บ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  ต่อให้ตายก็ไม่เสียใจ อุ้ยได้ที่อันนี้มาด้วยไอเทมสายเวท <laughs> เห็นไหมโอ้โหช่างเป็นฟาร์มที่ โคตรกระจอกครับได้ยังครับที่ อ้าวผมได้เขี้ยวมาเท่าไหร่28ครับที่ summon ใช้24ใช้8ใช้16ใช้12โอเคอยาก อันนี้ป้อมปืนนี่ว่า เอาป้อมปืนมาช่วยกันไหม summon ไฟตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่มั้ง ไม่รู้ว่าเอาอะไรดีวะคุณผู้ชม <laughs> เอาป้อมปืนแล้วกัน อย่างน้อยก็มี item summon 2ชิ้นนะโอ้เจ็บอู้เจ็บเอ๊ะนั่นตัวอะไรเอ๊ะนั่นตัวอะไรนะเอ๊ะนั่นตัวอะไรนี่มัน mimic ลาโล <laughs> นี่ไปเจอก่อนโอ้ว้าว อุ้ยสวยมาก ว้าวเป็น biome Hollow ไปแล้วแสดงว่าแถวนี้ก็เป็น biome Hollow นะสิ ถ้าผม สร้างบ้านเพิ่มแล้วให้พวกตัวที่ชอบ biome Hollow มาอยู่มันจะอยู่ได้ไหม ผู้ชมมันสามารถอยู่ได้ไหมตัวที่ชอบ Hollow มาอยู่ที่ทะเลทราย Hollow อ่ะ ใครรู้บอกผมด้วยนะครับมีตัวอะไรลงไปได้ไหมเนี่ย โอ้ damage แรงมากไอตัว ค้างคาวเอ้ยแมงปอแมงป่องของเราไอตัวเนี้ย ดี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 ตอนนี้ผมก็ได้ไปเจอNPC พ่อมดมาแล้วนะ wizard วิได้อีกแก มันไม่ได้ง่ายจังไอ item summon อะ ผมอยากเก็บจังฮึบ ฮึบฮึบเก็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 บออกมาออกมาอ้าร้อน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 อื้อจุ่มเรียบร้อยคือว่าไอ summon ป้อมปืนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดเอาเรื่องเลยนะ ตอนนี้มีอีก29อันแล้วผมน่าจะเอา anvil มาด้วยว่ะจะได้รู้ว่าตอนนี้ craft อะไรได้ครบหรือยังเฮ้ย พูดอะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันปาของใส่ด้วยมันปาของใส่ด้วยมันปาของได้ด้วย อึ๊บอึ๊บเอามาซิมาซิคิดว่าปาได้ก็ปามานี่ทำไมมันแหลกจังวะ อึ๊บ โอเค เฮ้ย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  เฮ้ยนี่เขาเรียกว่าจุกเขาเรียกว่าจุกกูไปที่เดิมก่อนคือไปที่ที่เราควรอยู่นะผมน่าจะเอาตะเกียงมาด้วยวะตะเกียงรีเจนเลือดอะเร็ว มิก เร็วเข้า เร็วเข้า โอเคลงไป อึ๊บ เก็บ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  ร้อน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 อึ๊บโอเคอุ้ยข้างล่างมีเขี้ยวอยู่ข้างล่างมีเขี้ยวอยู่ข้างล่างมีเขี้ยวอยู่ลงไปเก็บอึ๊บอึ๊บอึ๊บกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน <laughs> โอ้โหภาพกากมากยังไม่ <laughs> ได้ปรับภาพกลับเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ผมสามารถทำชุดเกราะได้ครบเซตอย่างได้มาตั้ง74กูได้แล้วมั้งเนี่ยได้แล้วผมว่าได้แล้วได้ครบแล้ว ฮึบ เรียบร้อยวู้ฮู้ EP นี้เต็มอิ่มยังเลย ได้ชุดเกราะได้ครบเซตได้เข้า hard mode เฮ้ย